ค่ะ อรอนงค์สุดคุ้มนะคะ ชื่อเล่นชื่อป้าออนค่ะ อายุ 56 ปี
ได้รับวัคซีนกี่เข็มแล้วคะ
3 เข็มแล้วค่ะ
ฉีดของอะไรมาบ้างคะวัคซีน
เข็มแรกแอสตราเข็มที่2แอสตราเซเนกาเข็ม 3 คือไฟเซอร์ค่ะ
ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่คะ
ก็เป็นแม่บ้านแพลตฟอร์มเนี่ยค่ะ
มีประสบการณ์ทำงานแม่บ้านมากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้ก็เป็นปีที่ 5 นะคะ
มีทักษะอะไรบ้างคะ
ทักษะในการทำงานบ้านก็คือทุกอย่างในบ้านเราต้องทำให้หมดค่ะ เช่นไล่ฝุ่นเก็บฝุ่นตามผนังทุกอย่างบนเพดาน แล้วก็เช็ดกระจก เช็ดกระจกเราก็จะมีการผสมน้ำยาของเราเอง คือจะใช้ ตอนนี้ป้าจะเปลี่ยนมาเป็นใช้แอลกอฮอล์นะ แอลกอฮอล์จะสะอาดมากเพราะกระจกจะใส ผสมแอลกอฮอล์หน่อยนึง น้ำยาเช็ดกระจกหน่อยนึง สไลด์นิดนึง กระจกก็จะใสมากเลยค่ะ
คุณสามารถรับงานแม่บ้านแถวไหนได้บ้างคะ
ไปได้ทั่วเลยค่ะ ไปได้หมดเลย นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร มหาชัย ฝั่งพระประแดงก็เจริญนคร ค่ะ
ทำไมนายจ้างถึงควรจ้างทำความสะอาดคะ ช่วยบอกข้อดีหน่อยได้ไหมคะ
ข้อดีของแม่บ้านแพลตฟอร์มก็คือ แม่บ้านจะใส่ใจ บ้านลูกค้า คือเราจะเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าหมดเลยค่ะ ตั้งแต่ซอกหน้าต่างมาเลย ทุกอย่างคือใต้เตียงใต้โซฟา เราจะทำให้ทุกอย่างคือเราใส่ใจลูกค้าค่ะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ เข้ามาจองบริการได้ที่ www.saijai.io ให้เราดูแลคุณนะคะ